ตั้งแต่เมื่อคืน กาแฟเวียดนามครับ ดริปกาแฟได้เลยนะครับ กาแฟกันครับดริปกาแฟกับทิวหมอกครับ สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้าวัน อังคารที่เก้าธันวาคมสองห้าหกแปดครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟ นอกสถานที่อีกแล้วครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเราอยู่ที่ดอย กว่าลอโจ๊ะ นะครับที่อำเภอแม่แจ่มนะครับ โอ้ เมื่อคืนอุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ตอนก่อนเข้าไปนอนบนรถนะครับอยู่ที่ประมาณสักสิบ เก้า สิบเจ็ดองศานะครับแล้วก็ตกกลางคืนเนี่ยลงไปอยู่ที่ประมาณสักสิบหกเลย อากาศก็ ดูตอนแรกนึกว่าจะไม่มีหมอกนะครับก็ว่าเพราะว่าลมมีลมพอสมควรแต่พอประมาณสักตีสองตีสามนะครับลมเริ่มนิ่ง นะครับ อากาศชื้นหมอกมาเช้านี้ด้านหลังครับทะเลหมอก เราสำเร็จแล้วเรามาเจอทะเลหมอกกันยามเช้าครับโอเคเช้านี้นะครับผมต้มน้ำรอแล้วครับเดี๋ยวเราจะดริปกาแฟกันด้วยดริปซิลิโคนกันนะครับ โอเคกาแฟที่ใช้ผมตวงมาแล้วเป็นกาแฟเวียดนามนะครับเดี๋ยวเราใช้กาแฟเวียดนามในการชงกาแฟกัน โอเค ไปดูบรรยากาศกันดีกว่าครับรอน้ำร้อนเดือดด้วยสักครู่หนึ่ง โอเค รอน้ำเดือดกันนะครับตอนนี้ กาแฟครับ ผมบดเอาไว้ ตั้งแต่เมื่อคืน กาแฟเวียดนามครับ
น้ำทิ้งได้เลยใช่ไหมตัวเอง
โอเค รอน้ำเดือดสักครู่ครับ โอเค น้ำเดือดแล้วนะครับใส่ลงใน กาดิบเรา อากาศเย็นมากเลยครับเช้านี้ สิบหกองศา อ๋ออุณหภูมิ ได้เลยครับประมาณ เก้าสิบห้าองศา ดริปกาแฟได้เลยนะครับ โอเคปรุงกาแฟทิ้งไว้สามสิบวินาทีครับ โอเคเปลี่ยนมุมนิดนึงนะครับดริปกาแฟกันครับดริปกาแฟกับทิวหมอกครับ โอเค รอกาแฟกันสักครู่หนึ่ง โอเคช่วงกำลังรอกาแฟลงนะครับมาดูมุมโอ้โหดูทะเลหมอกครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นทางนู้น สวยงามดูคนด้วยไหนคนสวยอยู่ไหนนี่ครับพี่สมัยคนสวย
สมัยกับ
โอ้โห
อยู่ในรถรำคาญ
ได้พี่สมัยกับหมอกนะครับ
เพื่อนรออยู่ ไม่เป็นไร
สวยงามโอเค
เนี่ยเพื่อนรออยู่
รอกาแฟกันนะครับสักครู่หนึ่งเอน้ำสุดท้ายกันนะครับ สวยงามครับเดี๋ยวรอกาแฟลงหมดแล้วเรามาทานกาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟชงกาแฟนอกสถานที่ ชงกาแฟณ ม่อนกว่าลอโจ๊ะ แม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับหัวกลมชงกาแฟว่าหัวกลมจะชงกาแฟนอกสถานที่อยู่ที่ไหน เด็กนะครับสวัสดีครับ ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับเช้านี้หัวกลม เป็นกาแฟเวียดนามครับแล้วก็เราทานกันนอกสถานที่อยู่ที่กว่าโลโจ แม่แจ่มครับสักครู่นะครับ
ถึงว่าคุณเทวินหันมาทางนี้อีกแล้ว
สดชื่นยามเช้า
คอยอยู่คืน
ทานกาแฟนอกสถานที่กับหมอกสวยๆกาแฟอร่อยขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ